การคอนเทนตนะการพุ่งเป้าเน่ยเหมือนกันคือในในข้อนี้เราบอกว่าเรามาคุยคําว่าแหลรอธิฐานเนี่ยบางครั้งน่ยมันแตกแยกย่อยมาด้วยการอ่านคอมเมนต์เนี่ยเราตั้งหัวข้อไม่ได้มาเพื่อจะตีความหรือขยายคํานั้นอย่างนักปราชญดหรือผู้ที่รู้เราก็มาแลกเปลี่ยนกันเพราะทุกวันนี่ก็มีชีวิตอยู่บนความไม่รู้มาตลอดไอสิ่งที่ว่ารู้เนี่ยรู้จริงหรือเปล่า ไอสิ่งที่รู้ว่าแน่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยเจอคําตอบง่ายๆก็หงายท้องมาเยอะอฉะนั้นในในสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนว่าเออถ้าเกิดใครที่จะเก็บเกี่ยวในเรื่องราวที่คุยแล้วไปปรับใช้ในความเป็นตัวเองนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเราแทงคําว่าจํากัดความลงไปคําว่าแรงอธิษฐานคือแบบน,น,นี้ต้องเป็นยี่ก็ป็่ยี้แล้วบางคนเขาไม่มีสภาวะที่ปลอดโปร่งต้องทํามาหากินนู่นนี่นั่นก็เลยเป็นว่า ตกรอบเหรอก็ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคุยกันว่าแรงอธิษฐานเนี่ยเราเนี่ยต้องใช้ความตั้งใจมากแค่ไหนไม่ได้หมายความว่าความตั้งใจของคนไม่เท่ากันและความตั้งใจของคนนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ระยะเวลานานถึงจะแรงดีบางครั้งเนี่ยแค่แวบเดียวทำไมมันทรงพลังเปรียบเทียบเหมือนไฟแฟลชอะไฟที่สองเราเนี่ยตั้งนานอะไม่แสบตาถูกปะแต่ทำไมไฟแฟลช ตัดเดียวเองแต่แสบตาฉะนั้นผมเลยตีความได้ว่าแรงอธิษฐานเนี่ยมันมีช่วงจังหวะและมีห่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นแต่บางคนเนี่ยอาศัยคำว่าอาธิษฐานน่ยบางครั้งอาศัยมากเกินไปไงวันๆอาจจะอย่างที่น้องๆบอกว่าอาธิษฐานเสร็จแล้วกูก็หงิกเลยงอมืองอเท้ารอให้ฟ้าประทานเพราะว่าฉันได้อธิษฐานไปแล้วบางครั้งเนี่ย ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆม,มันต้องมีการแลกเปลี่ยนหรือเปล่าถูกใช่ป่ะอธิษฐานแล้วทํใจให้สงบแล้วและระหว่างวันนั้นๆเนี่ยเราทํายังไงเหมือนแมะที่เคยเล่าให้ฟังนะที่บอกว่าตอนเชา้าตื่นมาเนี่ยใครหน้าตาแบบหงิกงองอพูดจาไม่ดีนะแมะตีปากเลยอแล้วยิ่งเป็นวันมงคลด้วย<า>เขา<ๆ>ขึ้นมาตอนเชา้าเนี่ยเขาจุดธูปเนี่ยเขาไหว้คําว่าไหว้ของผมเนี่ย,ยมนะหมายความว่าแมทเขาก็จะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อากงอาม่าเราเรามาดูแลดูแลปกปักรูปสาอะไรเนี่ยลูกหลานในซอยนี้หรือว่าทั้งไหนเนี่ยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค้าขายเฮงเงรวยรวยอะไรเนี่ยนั่นก็คือการอธิษฐานแต่เราตีความว่าเป็นคาพูดเหล่านั้นเพราะเวลาเขาพูดมาแหมแหมไหว้เจ้าแมมขออะไรวะแมมอธิษฐานเลยเนี่ยก็พูดเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะยิ้มท้งมันแม่ผมก็ได้เดินยิ้มท้องมัน เขาก็ขายของขายข้าวแกงนู่นน่ก็ขายดีแต่บางคนอธิษฐานเหมือนกันอธิษฐานเสร็จขี้ทูบหล่นใส่มือแม่งหงุดหงิดตั้งแต่ขี้ทูบแล้วแล้ววันนั้นอ่ะใครมาสั่งเจ๊เอาก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่ถั่มงอกกูทำอะไรก็แดกแไปเถอะใครจะกินต่อไปวะถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยมันคำอธิษฐานต้องบวกกับการกระทําของตนด้วยมันถึงจะสําเร็จได้เร็วขึ้นคำอธิษฐานสําเร็จแน่แต่จะย่นระยะเวลาเนี่ยให้มันสำเร็จเร็วขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่คนอธิษฐานนั้นๆช่วยกันด้วยใช่ก็อย่าอย่ามองว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณเรียนในคัมภีร์มาหรือ,อคําสอนของครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยก็อย่าว่าแบบเราแบบไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะแต่นี่มันคือมุมมองของเราที่เราพยายามปรับให้เข้ากับยุคสมัยของปัจจุบันถ้าเราไม่รู้จักคําว่าแก้ไขหรือปรับให้อยู่ในสภาวะปัจจุบันเราก็จะเป็นมนุษย์ป้ามนุษย์ลุง กันต่อไปโอเคแต่เราเนี่ยทำในสิ่งที่เรายึดมัน่นแล้วในในสิ่งที่เราอยู่แบบมีความสุขดีกว่าเขาบอกว่าทําไมเราต้องอธิษฐานก็พอทราบคร่าวๆแล้วนั่นคือสิ่งที่เรากับตัวเราสติตื่นรู้ในสิ่งที่เราอยากจะทําอธิษฐานอย่างไรให้สำเร็จผลและมีปฏิหารให้เกิดพูดยากบางคนบอกว่าเหมือนเราเห็นอยู่เรื่อยๆก็คืออยากให้เกิดปฏิหารแต่พอไม่เกิดปฏิหาร ก็จะมีคําว่าปฏิหารไม่มีจริงพอไม่มีจริงก็จะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดเพลงของพี่กบทรงศิษย์ไม่ใช่ก็จะเกิดในสิ่งที่บอกปฏิหารไม่มีจริงก็จะบอกว่ามันไม่แม่นมันไม่มีหรอกเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะตีโพยตีพายแต่พอว่าเกิดปฏิหารได้อุ้ยจริงเหรอมันมีองค์ประกอบของสิ่งที่จะเกิดขึ้นของการอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเบียดกันกับว่า กรรมที่มันจะต้องเจอด้วยหรือเปล่าวะเพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะมีข้อกรรมในบางอย่างนะที่ทําไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือที่ทํามาในชาติปางเนี่ยทั้งรู้และไม่รู้เนี่ยแล้วพอถึงเวลาเกิดเหตุเพศภัยกระตนเนี่ยแล้วก็มาอธิษฐานแล้วก็หวังว่าให้คําอธิษฐานกูเนี่ยจะต้องเข้าข้างกูจะต้องดีจะต้องเป็นไปตามที่คิดอย่างนี้อย่างนั้นเท่านั้นแต่พอมันไม่เกิดก็เลยโหแม่งปฏิหารไม่มีจริง ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอะ่ะมึงสร้างบุญบรารมีสําหรับที่จะให้ก่อเกิดปาฏิหารบ้างไหมให้เทวดาชั้นฟ้าหรือว่าผีสางนางไม้เออคําที่มึงอธิษฐานเนี่ยเหมาะแก่การที่จะทดแทนหรือว่าเออในการที่จะให้มึงได้ไหม,มไม่ใช่ทําชั่วมาทั้งทีวิตแล้วแม่งปาฏิหาริย์จะจะเกิดขึ้นโดยการที่บอกว่าก,ากูอยากจะได้ตําแหน่งลาบยศสรนเสริญที่ดีอะ่ะแต่ไม่เคย บูลลี่คนอื่นตลอดจิกกัดคนอื่นตลอดแล้วก็ข้ามหัวยก<อ>ตัวเองเ,เหนือคนอื่นเนี่ยเพื่อนร่วมง,งานเ,าเนแต่อยากจะเป็นเจ้าคนในคนแบบน,นี้มันไม่เคยแบ่งปันมองจากมองเรื่องผิดของตัวเองอ่ะที่ไอเนี่ยเป็นเรื่องเล็กแต่มองเรื่องผิดของคนอื่นเป็นเรื่องใหญ่มีโอกาสทับถมคนอื่นก็ยังไงก็ไม่ได้สังวรกรรมการการะทําของตัวเองให้มากมากก่อนที่จะอธิษฐาน mm hmm. ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าเราจะได้สร้างกรรมดีให้มากมาก เมื่อถึงเวลาที่เราจําเป็นจะต,ต้องใช้คําอธิษฐานแล้วเนี่ยมันจะได้มีคําว่าปาฏิหารมิมีจริงใช่ต่อมาก็บางคําถามเนี่ยผมผ่านไปนะอ,อธิษฐานเพื่อขอเข้ามาหรือขออาภัยในสิ่งที่ทําร่วงเกินได้ไหมได้หมดสําหรับมุมผมนะการที่อยู่ดีๆใครคนใหนคนหนึ่งเนี่ยติ้งตื่นรู้ว่าเฮ้ยกูไปทําอะไรครับวะรู้สึกแม่งไม่สบายใจเลยวันที่กูพูดใจนี่ไม่ดีเลยกู ขัดขาให้มันล้มกูทํานู่นทั้งเนี้่กลับมาบ้านก่อนนอนอาบน้าสระผมเสร็จเป่าผมเสร็จก่อนนอนตอนสระผมนะระล,ลึกได้โอ้วันนี้แม่งทําชั่วกับเพื่อนเว้ยเดี๋ยวคนร่องงานเออเอางี้ดีกว่ายังไม่ต้องโทรไปขอโทษหรอกเพราะยังอายอยู่ไงกระดาษมึงก็เริ่มเลยอธิษฐานเออวันนี้ลูกได้กระทาความชั่วนะด้วยการทำหนึ่งสองสามสี่ พึงสังวรกับจิตกับใจแล้วว่าสิ่งที่ทาไปเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยแล้วก็เป็นบาปก,กรรมที่ก่อให้เกิดกับตัวเองแล้วก็อนาคตในภายภาคหน้าและทําให้ผู้ที่รับการกระทําจากข้าพเจ้าหรือว่าลูกเนี่ยทำให้เขารู้สึกแย่หรือว่าไม่เป็นมงคลกับชีวิตหรือจิตใจเขาเสื่อมทรามลงกับการที่มีเพื่อนร่วมง,งานเร็วๆอย่างเราเนี่ยเราก็ขออโหสิกรรมมันเป็นการอธิษฐานหรอวะ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่ม,มแบบบญญรรยายสภาพแล้วแต่ไม่ได้พูดกับตัวที่แบบมีปัญหาเขาเลยพูดอนะไรเพราะว่าการที่คนรู้จักด่าตัวเองได้และระลึกในสิ่งที่ตัวเองทําได้นั้นเนี่ยและกล้าบอกกับสิ่งที่มองไม่เห็นที่มึงเคารพนึกถือเนี่ยน่าแสดงว่ามึงก็ยอมแล้วฉะนั้นตื่นเช้ามานันขึ้นเจอหน้ากันน่ะนี่เลยเฮ้ยโตบตบกูเฮ้ยเมื่อวานกูขอโทษทาง ทางีจิตวิญญาณไหแล้ะแต่เมื่อคืนฝันว่าพอพูดเลยล่ะฝันว่าจิตวิญญาณบอกว่าวันนี้ถ้าเกเจอให้พูดคําว่าขอโทษกับสิ่งที่ทำและบอกเขาว่าอยากทําอะไรคืนกับฉันไหมแล้วเป็นการให้อภัยถีบหน้าเพื่อนก็เยอะเขาอุส่าห์มาขนาดนี้เพื่อนมึงก็ต้องให้อภัยใช่ป่ะเพื่อนก็ต้องรู้สึกปิติ ไอเลวนี่มันดีขึ้นเอ้ยมันมีสติเมื่อคืนมันไอ้นี่ถึงว่าเมื่อคืนกูนอนหลับฝันดีว่าไอเลวนี่มันด่ากูแล้วมันดีขึ้นถ้ามันทําอย่างนั้นได้เนี่ยเราจะเป็นนางฟ้าในหมู่มวลต่อไปแล้วที่นั้นคนก็จะไม่ทําเราอีกแล้วพอคนชื่นชมกันไปมาเนี่ยสังคมสังคมอะไรว่าออฟฟิเชียลแกเนี่ยก็จะมีความเรียกว่าเออกูคงไม่แล้วมันจะมีใครไปขอเข้ามาทุกวันไหมวะไม่มีชั่วแล้วชั่วจอได้คนนั้นบอกว่า มึงเลิกอธิฐาเพราะไม่ได้เป็นที่นี่ใสหรืออารมณ์มึงนะสั่นด่าล้นล้วนไม่มีหรอกคนเราเนี่ยถ้าเกิดมีการเขาเรียกว่าอะไรตึงหย่อนผ่อนปลนมีการระลึกมีการสํานึกในความผิดการกระทําและมีการขอขมาขออภัยซึ่งกันและกันได้เนี่ยมันก็ได้ทาให้สังคมตรงจุดเล็กๆที่เขาอยู่มองหน้ากันทุกวันเนี่ยมันดีขึ้นแต่บางทีนะที่ใหญ่เจอเดี๋ยวเราได้ยินบ่อยๆนะ คนที่ยอมคนเรื่อยๆมักจะถูกกลังแก่เรื่อยๆแล้วก็มักที่จะถูกใช้งานมากกว่าคนที่แบบว่าอีกแบบหนึ่งนะเสียงมึงพูดเมื่อกี้มันเหนื่อยมากมึงรู้ป่ะอีตรงข้างหน้าเนี่ยคือเรื่องอื่นมันไม่เคยอือเลยพอเรื่องนี้แสดงว่าพูดเนี้ยมันมีข้อกรรมใช่ป่ะไม่แต่พูดแต่พูดถึงเนี่ยในสิ่งพวกเนี้ทำไมว่าเรายอมแล้วเขาก็ยังทำกับพวกเราอยู่ตลอดเวลา มันก็สังคมคนทํางานเนี่ยก็ม่จะเจอโลกใบนี้ย่มันมีความหลากหลายที่พูดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีขึ้นในบัตรโดนทุกคนบางคนเป็นโดยกำมลสันานก็มีพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ถึงบอกว่าบัวถึงมีสี่เหล่าไงมันมีบัวที่แบบแม่งอยู่ใต้ตมแล้วเต่าถุยอีกขนาดเต่ายังไม่กินน่ะมึงอกีดูเต่าอมๆเสร็จถุยแล้วก็หดหัวเอามือเนี้ย ไม่อยากแม้กระทั่งอยากจะเห็นไอ้ไอ้บัวนั่นแหะยังบินหนีในใต้น้ําไปเลยแต่บัวบางเหล่าเนี่ยเราต้องพยายามปรับตนให้เป็นบัวที่พร้อมที่จะผุดมาเหนือน้ํำใช่ไหมอย่าไปอายที่จะขึ้นมามองท้องฟ้าก้อนเมฆดินฟ้าอากาศด้านบนไม่ใช่มองผ่านใต้น้ําแล้วก็เลยยิบเลยยับแล้วก็ไม่ชัดเจนสักทีแล้วก็บอกว่านี่ยคือที่สุดของกูแล้วใช่ป่ะบึงก็ตายดี ก็ไม่พ้นเหล่าสักทีดิใช่โอเค okay. นี่ก็เรื่องต่อมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะข้ามข้ามไปนะออนี่มันเขียนมาเยอะมากเลยอ่ะนี่ก็พยายามข้ามแล้วคาอธิษฐานทําบุญกวดน้ําเนี่ยพี่ใหญ่ใช้บ่อยไหมออกไปคําถามนะอะไรนะคาบุญกวดน้ําอ่ะอธิษฐานอะ่ะบ่อยไหมมันก็เขาเรียกว่าอธิษฐานป่ะเวลากวดน้ําเสร็จอะอธิษฐานสิใช่ป่ะของผมคือการอธิษฐานทำดิคือการกวดน้ําเนี่ยตอนที่เราสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย หรือว่าเราเนี่ยไปเขาเรียกว่าตักบาตรหรือว่าเราเนี่ยไปถวายเพนเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการกวดน้ําพอกวดน้ําเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะตั้งจิตเสร็จ <c oughs> แต่ไอ้ตรงที่ที่เขาบทสวดแล้วก็ตอนที่กวดใส่ใส่ถ้วยเสร็จแล้วเนี่ย <c oughs> ตอนที่ผมเนี่ยจะใช้คําอธิษฐานเนี่ยก็คือตอนที่ผมจะนําถ้วยน้ําเนี่ยที่กวดเสร็จแล้วเนี่ยไปเทใส่ไม้ใหญ่ <c oughs> ตอนนั้นแหละหรือว่าตอนที่เราทําอยู่ที่บ้านเนี่ยผมจะถอดรองเท้า ให้เท้าของเราเนี่ยเป็นเท้าเปล่าเหยียบกับพื้นดินอเพราะเราก็มาจากธรรมชาติใช่ไหมตัวผมนะที่จะใช้ก็คือเสร็จแล้วเราก็เทน้ําเราก็จะมีจิตที่นิ่งสงบที่สุดของเราเพราะเราเคยมีความเชื่อไหมว่าเวลาเราเนี่ยจะทําบุญไลมารบันจะมาผจญเหมือนเวลาเราจิตนิ่งๆหรือนั่งสมาธิแล้วเราสวดมนต์นะมันก็จะมีพวกแมงวีแมงวัน,นก็คือพวกเหล่าบรรดามาร เมื่อจังเลยนู่นนี่นั่นคือจะมาพูดหรือเสียงแวง้วู้มีอะไรอย่างเงี้ยทาให้เราแบบสติหลุดสมาธิแตกอย่างเงี้ยดังนั้นอ่ะผมก็เลยเฮย้ยรูปะ่ะในขอน้อนี้เคยบอกว่าเกิดมาชาหน้าชั้นใดนะขอยให้เกิดเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งตุ๊กแกทำไมอ้าวเวลาคนเข้าไปในห้องน้ําเวลาเขาขี้เาเนี้ยแล้วเขาเสร็จแล้วเขาจะออกก็ออกไม่ได้อ่ะ <c oughs> กูเลยแล้วมันจะต้องคานมาอยู่ตรงกรน่ะแล้วก็แบบเงี้ย ตุกแกคนกลัวตุกแกฉะน,นั้นเนี่ยมันเป็นการขัดความสุขคนมีความสุขแล้วจะออกไปข้างนอกก็อ,ออกไม่ได้มึงคิดดูเลยปวดทุกข์แล้วอ่ะอยู่ในห้องน้ําอ่ะเป็นทุกข์ต่อตอ,อ่ะแสดงว่าตุ๊กแกเนี่ยเป็นกรรมฉะนั้นมาต่อเกีย่ยวข้ว <laughs> องพอเสร็จเรียบร้อยแล้วใหญ่เนี่ยก็จะเอาขันที่ใส่น้ําหรือขวดที่ใส่น้ําเนี่ยนิ่งๆิ่งที่สุดเลยจะเวลาไหนก็ตามเนี่ย จะไม่ฟังเสียงอะไรเราจะเหมือนเหมือนแบบปิดทั้งหมดเทน้ําลงไปอืพร้อมกับบทสวดที่เราสวดเองใช่ไหมที่เราสวดอ่ะตับไปไหมสวดเหรอบทสวดอ,อ่ะแผ่เมตตาสัพเพส,สัตธาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพือเ่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเอาเวลาโหต่ตุนั่นแหละเราก็ทําเสร็จเรียบร้อยแล้วพอถึงขั้นตอนเนี่ยเราจะมีสมาธิที่สุดเพราะว่ามันจะทําให้เราเนี่ยรู้สึก ทางกายที่สายตาที่เราจับจ้องนะเรากําลังแผ่บุญไปแล้วทีเนี้ยจะเป็นช่องว่างของแก๊ที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าจิตสว่างและสงบนิ่งที่สุดผมก็จะใช้มือประสานกันแล้วก็อธิษฐานในใจแบบนี้แต่ผมไม่บอกหรอกเพราะผมอธิษฐานอะไร